ครับกับสวัสดี เอฟ ซี งามๆนะครับกลับมาพบกัน อีกแล้วกับช่องปันปันนำโชคนะครับนำ อ่าโหนะครับเป็นเลขเด็ดนะครับนำกระแสเลขเด็ดมาฝากกันสำหรับ คลิปนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องอ่าเลขปลาเสานะครับแล้วก็จะมีเลขของพระเดือนชัยมาอีกแล้วนะครับ ก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่รอคอยตามหากันนะครับของปลาเสานะครับหรือเซียนเสา ก็มาแล้วนะครับเป็น เลขชุด สองตัวบนนะครับ ก็งวดที่แล้วก็เข้าตรงๆนะครับ เจ็ดหกนะครับ นะครับ งวดนี้มาแล้วให้อะไรมาดูกันเลยนะครับเป็นสลับแนวทางของเซียนเสาหรือปลาเสาคนเดิมนะครับห้ามกลับด้วยนะครับ มั่นใจนะครับ ก็ให้มาสองศูนย์ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า นะครับเป็นเลข เซียนเสานะครับก็ฉบับนี้ ก็ มาแล้วนะครับเป็น ให้มาก่อนวันหวยออกเหมือนคราวที่แล้วนะครับ ลักษณะตัวหนังสือหรือ เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคงไม่มีก๊อปปี้นะครับเซียนเสานะครับก็ กลับมา ทวงแชมป์ตำแหน่งคืนของเซียนเสานะครับเรามาดูเลขของ พระเดือนชัยนะครับหลวงปู่เดือนชัยกันนะครับก็เป็นเลขทะเบียนรถนะครับที่ท่านนั่งหรือจะเป็น ผู้สื่อข่าวถามหรือจะเป็น ส่วนมาก เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามอยู่ก็น่าจะตาม เลขทะเบียนรถที่นั่งไป นครนายกแล้วก็นั่งไปที่อุดรนะครับ ที่ นักข่าวถามนะครับ ก็ให้ดูตามนี้นะครับ ป้ายทะเบียนรถก็จะมี หนึ่งห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งหก เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับงวดที่แล้วก็ เข้านะครับเจ็ดสี่ เจ็ดหกสี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับสองตัวนะครับ นะครับผัดไปก็มีอีกฉบับใหม่มาล่าสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขรถกระบะนะครับของ พระเดือนชัยนะครับ นะครับก็ไม่รู้ว่าท่านไปไหนช่วงนี้ อาจจะเป็น กระแส บรรดาคอนักเสี่ยงโชคทุกท่านนะครับ ที่ จ้องมอง เฝ้าติดตามของพระเดือนชัยกันนะครับก็เป็นแนวทางมาฝากกันนะครับเป็นนิตยสาร ติดดาวของ เป็นนิตยสารอีกนิตยสารหนึ่งนะครับรวมหวยเด็ดหวยดังนะครับก็จะเป็นป้ายทะเบียนตัวนี้นะครับหก ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับหกศูนย์ห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งนะครับเรามาดูแนวทางของ คนสุรินทร์นะครับอันนี้เป็น ใบเก่านะครับเหมือนคราวที่แล้วนะครับออกมาสองใบ แต่ใบ เลขที่ออกนะครับสองตัวสามตัวก็ มา ต่อเนื่องกัน นะครับ ก็เป็นใบที่มีตำหนิแล้วก็เข้าไปนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ สองงวดที่ผ่านมาเลขตรงกันนะครับแล้วเป็นกระดาษแผ่นเดียวกันเป็นรอยพับนะครับ ก็ยังเข้านะครับแต่ ใบมาทีหลังก็ไม่เข้านะครับมาดูงวดนี้นะครับ นะครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วดูกระดาษนะครับที่ มันก็เป็นรอยพับนะครับลักษณะกระดาษ สมุดเล่มเดียวกันนะครับที่เขียนนะครับ อักขระ ก็ เห็น เช้านะครับมีข้อมูลขึ้นมาบอกว่า คนสุรินทร์มีปลอมแล้วนะครับมีใบปลอมมาก่อนนะครับ เอามาดูให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูก่อนนะครับใบแท้หรือปลอม ถ้ามันออก ก็ถือว่าแม่นนะครับนำไป วิคิดวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับงวดนี้ให้มา ห้า เก้า เจ็ด หก ห้า สาม เก้า เจ็ด สาม ห้า สาม หกนะครับสองตัวก็จะมีเก้า เจ็ด หก ห้า เก้า ห้า ห้า ห้านะครับล่างก็จะมีสาม หก แปด สี่ สี่ ห้า แปด ห้ากันก็จะมีสอง สี่ อ่า สอง สี่ สาม สี่ สอง แปดนะครับก็จะบอกว่าเป็นใบปลอมนะครับก็ ไม่รู้นะครับว่าหวยจะออกอะไรแต่เขาให้มาเข้ากับทุกงวดนะครับ เขาบอกว่าเป็นของปลอมนะครับรอดูใกล้วันหวยออกนะครับจะมีข้อมูลอะไรดีๆมา แล้วจะนำมาเสนอก็ดูกันไปก่อนนะครับแท้หรือเท็จ ถ้าทุนหนักกระเป๋าหนักก็รอจัดสองใบนะครับ ก็เอามาเป็นแนวทางมาเป็นวิทยาทานให้สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะครับเรามาดูเลขนะครับของ ยาตุ้มนะครับเป็น แอดตุ้มนะครับก็ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ เรามาดูแนวทางของแอดตุ้มงวดนี้นะครับให้อะไรนะครับ ให้มาแล้วนะครับก็เป็น หนึ่งกับแปดนะครับเด่นเด่นสุดตัวติ๊กให้นะครับก็มีหก หนึ่ง หกแปดหนึ่ง แปดหนึ่งนะครับ ตัวกันก็จะมีหกสี่หนึ่ง แปดหกสี่ตัวเดิมอีกแล้วนะครับแปดหกสี่นี่ตามนานมากนะครับ แปดหกหนึ่ง แปดหกสี่นะครับ หกสี่หนึ่งนี่ก็แอดก็ตามมานานเหมือนกันแต่ยังไม่ออก นะครับงวดที่แล้วผมลุ้น หก แปดหกหนึ่งนะครับแต่ไม่ออกนะครับ ล่างก็จะเป็นหนึ่งแปด หกสองนะครับที่เน้นตัวกันก็จะมีศูนย์แปด สี่หกเหมือนเดิมสองสี่นะครับเรามาดูอาจารย์ต่อกฤษณะนะครับ อาจารย์ต่อกฤษณะ ให้อะไรนะครับ ก็เป็นเลขเด่นนะครับ สูตรนะครับเป็นเลขสูตรหวยทำมือของอาจารย์ต่อกฤษณะ นะครับ ก็ นำ เลขมาฝากกันของอาจารย์ต่อกฤษณะคนไหนที่ สถิติที่ผ่านมาให้มาสองตัวก็เข้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เข้ามาสี่งวดแล้วครับ หนึ่งกับแปด มีสองตัวนะครับขออภัยมีสองตัวที่ให้มาเด่นเด่นหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เด่นศูนย์ เด่นศูนย์กับแปดนะครับ เป็นตัวเลือกให้ทุกท่าน ซ้ายมือเข้าบ่อยนะครับขวามือเพิ่งเข้างวดที่แล้วนะครับ เรามาดูคู่โต๊ดบนนะครับคู่โต๊ดบนนะครับสลับ งวดที่แล้ว สี่หกสี่เจ็ดนะครับงวดนี้สามหก สามห้า สามเจ็ดนะครับง่ายๆนะครับสามห้าสามเจ็ดแค่นี้นะครับคู่โต๊ดบน นะครับ ก็ ไปวิเคราะห์วิคิดพิจารณากันดูนะครับก็ค่อนข้างจะเข้าบ่อยอยู่นะครับ ไม่แน่นะครับงวดนี้อาจจะต่อเนื่องหรือจะหยุดไปนะครับ ให้เลขค่อนข้างสวยอยู่นะครับสามห้า สามเจ็ดนะครับ เรามาดู เจ้าผัดไปนะครับเป็น เลขเจ้านี้นะครับชี้ชี้ขาดล่างนะครับ แต่ผมไม่เห็นชี้ขาดบนนะครับมีแต่ชี้ขาดล่างมานะครับ ชี้ไปที่สี่นะครับ สี่แปดนะครับ สี่แปด สี่เก้านะครับ หรือเลขจะไม่หนีจากนี้ไป ก็เป็นแนวทางนะครับไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับก็ นำมาวิเคราะห์กันนำมา ถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะครับ เรามาดูเลขผมที่เคยเข้าหลายงวดแล้วนะครับเมื่องวดเมื่อกี้นี่ไม่เข้านะครับ งวดเมื่อกี้นี่ไม่เข้านะครับก็งวดนี้ให้มาแล้วนะครับสลับคู่มือเสี่ยงโชคนะครับ ก็ยังเป็น เลข สำนักที่ผมติดตามอยู่นะครับ ก็น่าน่าน่าเชื่อถืออยู่นะครับแต่ว่างวดเมื่อกี้นี่หลุดไป สำหรับ คนไหนที่ทุนหนักกระเป๋าหนักก็จับคู่กันได้นะครับ นะครับก็ ซื้อตรงๆก็ได้หรือกลับก็ได้ครับ หนึ่งสี่ห้า เจ็ดหกสองก็ไม่แน่เสมอไปนะครับเลข ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้นะครับ หรือไขว้ก็ได้เจ็ดสี่ห้าหรือหนึ่งหกสองก็ได้นะครับ ง่ายๆจับคู่ก็หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะครับประมาณนี้ หรือห้าสองสองห้านะครับ ก็ เอาไปพิจารณากันดูนะครับถ้าจับคู่ดีๆก็มีเฮนะครับสลับคู่มือเสี่ยงโชคนะครับ ครับมาดู เลขศาลเก่าคำชะโนดนะครับให้มาแล้วนะครับเป็น แนวทางที่ เอฟ ซี รอคอยกันอยู่นะครับเพราะว่างวดที่แล้วก็เข้านะครับ สามตัวไม่เข้าเข้าสองตัวนะครับสลับ เลขศาลเก่าคำชะโนดนะครับก็ยัง สร้างผลงานให้ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะครับรับทรัพย์กันไปนะครับ ก็วันนี้ก็มาแล้วนะครับของ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับก็ เป็น แถบลุ่มแม่น้ำโขงกันนะครับที่นับถือบูชากันนะครับรวมทั้ง บ้านของ ปันปันนะครับก็ นับถือพ่อปู่แม่ย่าเหมือนกันนะครับ เรามาดูอีกนิตยสารเจ้าหนึ่งนะครับเป็น เป็นนิตยสารเจ้านี้นะครับงวดที่แล้วก็เข้าไปในส่วนเลขสองตัวนะครับ งวดนี้เด่นสี่ สี่ หกนะครับ เลขเด่นจะวงกลมไว้ให้นะครับผมจะเอ่ยให้วงกลมนะครับตัว รองก็แคปหน้าจอไว้ดูกันจดไว้ดูกัน หนึ่ง สี่ หกนะครับ แปด สาม หนึ่งนะครับแปด สาม สี่ สองตัวก็จะมีสาม หนึ่ง สาม สี่นะครับเป็นเลข จากแอดมุกนะครับนิตยสารเจ้านี้นะครับมาแรงทับทิมทองนะครับยูทับทิมทองนะครับ ก็ นำไปพิจารณากันดูนะครับ เรามาต่อที่ ประชานิยมนะครับก็งวดที่แล้วให้มา ก็เข้าสองตัวนะครับ ให้มางวดที่แล้วให้มาศูนย์ สอง หก เจ็ดนะครับก็เข้าเลขท้าย นะครับ วันนี้มามีอะไรมั่งนะครับก็มี หนึ่ง สาม ห้า เก้านะครับ หนึ่ง สาม ห้า เก้าสลับ คนที่ติดตามประชานิยมนะครับก็เอาไปไขว้กับ เลขเจ้าอื่นนะครับ หรือท่านจะจับเล่นก็ได้นะครับ หนึ่งห้าก็ได้นะครับ หรือสามเก้าก็ได้นะครับเลขวันพุธ ห้าเก้าอย่าลืมเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ หรือจะเป็นห้าหกก็ได้ ออกหก หก เจ็ด สองครั้งแล้วอ่ะไม่แน่นะครับ หรืออาจจะไปออกล่างหรือบนก็พิจารณากันดูครับ ถ้าเราไปจับคู่เอา หนึ่งก็ได้ครับเป็นหลัก หลักร้อยก็ได้ นะครับหรือ จะเอาเก้ามาอีก เก้าจะมาซ้ำสองครั้งไหมนะครับก็ มันไม่แน่นอนนะครับก็ ไม่แน่นอนเหมือนกันเลขวันพุธนะครับแต่ว่า เลขคงไม่หนีห้ากับหกนะครับวันพุธนะครับ ก็เดินทางมาท้ายคลิปแล้วครับก็ มาวิเคราะห์กันนำหัวเด็ดหัวดังทุกครั้งทุกวันไปนะครับเป็นช็อตต่อช็อตไปนะครับ ก็คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับหากคลิปนี้ดีดูมีประโยชน์ มีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ